เราอยากให้ลูกค้ามาเห็นเราก็เกิดความแบบเชื่อใจว่าเราเป็นเชฟมาจริงๆ ถ้าคนได้เห็นใส่ชุดอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเชฟมาทำให้กินเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ เอมมี่นะคะ เป็นเจ้าของร้านเอมมี่เบเกอรี่โฮมเมดค่ะ อยู่ที่ตลาดนัดวัดทองสะอาดแถวลาดหลุมแก้วคลองพระอุดมค่ะ เป็นอาชีพที่ตัวเองชอบมาตั้งแต่เด็ก ยายชอบทำขนม เราอยู่กับขนม เป็นขนมไทยมาแต่อย่างเงี้ย แต่คือเราโตขึ้นมาเรารู้สึกเราอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกเค้กพวกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินเค้ก เราก็เลยแบบว่าชอบมาทางนั้นตลอด เราอยากลบคำสบประมาทของคนอื่น ว่าทำขนมหรือทำอาชีพเชฟเนี่ยมันไม่ได้ว่าจะไม่มีงานทำนะหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปตัดสินใจเรียนต่อปริญญาตรีสายอาหารและโภชนาการ เป็นอาชีพเชฟเนี่ยเงินเดือนดีที่ออกมาเนี่ยเงินเดือนก็เกือบ 40,000 แล้วนะ แต่คือว่าเราอยู่ในตรงนั้นเราทำแบบมันสูงสุดแล้วอะเราอยากมาทำของตัวเอง เราอยากพัฒนาเราอยากมีธุรกิจของเราเองมากกว่า ก็มีเค้กหลายตัวเลยค่ะ เค้กมะพร้าว แล้วก็ชีสหน้าไหม้ แล้วก็ choc fudge แล้วเค้กส้ม บราวนี่ ชีส แล้วก็พวกเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มก็มีกาแฟ เป็นพวกชา พวกชาไทย ชาเขียว โกโก้ เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสูตรของโรงแรมที่เคยฝึกงานมา แล้วก็บางสูตรก็เป็นที่เราคิดค้นเอง คือทำคนเดียวหมดทุกอย่าง ซื้อของเอง ทำเอง ขายเอง ส่งเอง ขนมที่ขายเนี่ยก็คือเป็นขนมที่แบบเทียบเท่ากับพวกตามโรงแรมอะไรอย่างนี้เลยค่ะ แต่เราขายในราคาที่แบบว่าแถวบ้านเราสามารถหยิบจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้กินของที่มีคุณภาพ แล้วก็ราคาที่แบบว่าไม่แพงมาก ขั้นต่ำสุดเลยจะอยู่ชิ้นที่ 15 บาท จะมีทาร์ตผลไม้กับ butter cake นอกนั้นก็จะเป็นราคา 55 บาท 50 บาท พวกชีสอย่างเงี้ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 65 บาท ก็ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ แต่คือว่าก็ได้เกือบแสนเหมือนกัน อันนี้เป็นอาหารกล่องค่ะ เป็น snack box เราก็มีงานสังสรรค์งานต่างๆ หรืองานแบบสวดอภิธรรมศพอย่างเงี้ยเราก็รับหมดเลยค่ะ ตอนนั้นที่ออกมาเราแค่วางโปรแกรมว่าเราอยากได้ร้านยังไงที่แบบเป็นของเราอย่างเงี้ย เราก็เลยแต่งร้านให้เป็นสไตล์ของเราเอง เงินทุนมีอยู่ประมาณ 3-4 แสน แต่เราก็ทำร้านหมดนี้ก็หมดไปเกือบ 300,000 เหมือนกัน รวมทั้งหมดเลยนะคะ พวกอุปกรณ์พวกอะไรต่างๆ เป็นร้านที่มีโครงสร้างอยู่แล้ว แล้วเรามาตกแต่ง
สวัสดีค่ะ น้องเอมมี่เนี่ยได้ไปซื้อของที่ร้านมาจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่เอ็มพาชมนะคะ ดูจากในร้านแล้วมีหลายอย่างมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากต้นไม้ของตกแต่งแล้ว อันนี้ก็ใช่พี่จำได้ค่ะน้องเอมมี่
เออ ใช่ ใช่ค่ะจริงๆแล้วได้ไปเดินดูที่ร้านของคุณพี่แล้วคือรู้สึกว่าถูกใจกับราคาแบบแล้วก็คุณภาพนี่เทียบเท่ากับของที่เราซื้อมาในราคาที่แพงอันนี้ก็ราคาจิ๊บจอยมากเลยราคานิดเดียวเองค่ะแต่แบบว่าโหของที่ได้มานี่คุณภาพนี่เทียบเท่ากับของราคาเกือบหลักร้อย
อันนี้ก็จะเป็นกล่องเค้กนะคะ
ใช่
ก็ช่วยให้น้องเอมมี่เนี่ยค่ะลดต้นทุนได้เยอะเลย
ใช่ ข้างหน้านี่หมดเลยทุกอย่างเลย
เนี่ยค่ะของตกแต่งหมดเลยค่ะ เท่ากับว่าเปิดร้านมาเนี่ยของตกแต่งเนี่ยได้ทั้งร้านเลย
ใช่ได้มาจากที่นั่นทั้งร้านเลยค่ะคือเอาจริงๆแล้วถ้าใครแบบอยากเปิดร้านเบเกอรี่อยากทำคาเฟ่หรือแบบอยากตกแต่งร้านคาเฟ่ของเราให้แบบดูดีดูเก๋แล้วแบบหรูหราเนี่ยคือไปที่ร้านนี้เลยค่ะเพราะว่าของนี่มีให้เลือกทุกอย่างแม้แต่ของตกแต่งยันของในครัวเรามีหมดเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยถ้าเราอยากจะเปิดหนึ่งเราใจเราต้องรักบางทีลูกค้าไม่มีอย่างเงี้ยเขาก็จะท้อก็ใจนี่แล้วแต่ถ้าจริงๆแล้วคือถ้าใจเรารักเรา สามารถที่จะแบบจะพัฒนาจะทำอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เราชอบเรารักได้แต่สักวันหนึ่งอะสิ่งต่างๆที่เราทุ่มเทกับมันเนี่ยมันจะเข้ามาหาเราเองเปรียบเทียบกันแล้วคืออันนี้มันคือของเราเราไม่ได้ทำให้ใครเราทำให้เพื่อตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเราถึงแม้เราจะเหนื่อยเราก็ยังภูมิใจว่า มันเป็นของเรานะก็ยังไงก็ขอฝากร้านเอมมี่เบเกอรี่ด้วยนะคะอยู่ที่ตลาดนัดวัดทองสะอาดค่ะแถวลาดหลุมแก้วคลองพระอุดมค่ะ
แล้วก็ขอบคุณน้องแอมมี่ด้วยที่ไปอุดหนุน
ค่ะขอบคุณเช่นกัน
สินค้าที่ร้านแล้วก็มาเห็นแล้วรู้สึกว่า ดีใจที่น้องได้ของดีราคาถูกมาตกแต่งร้าน
ค่ะ
ต้นทุนก็ไม่ต้องจ่ายแพงด้วยค่ะ